เจนี่ ใส่ชุดฝีมือภรรยาพระเอกดังสวยแพงมากแถมแซ่บจนต้องซูม เจนี่เทียนโพสุวรรณในลุคสวยแพง สวมแบรนด์ไทยพีแพชรของภรรยาชอนจินดาโชติหุ่นแป๊ะจนต้องซูม แฟนๆแห่กดไลค์รัวๆหลังเจนี่เทียนโพสุวรรณปรากฏตัวในลุคสุดปังสวมเสื้อผ้าจากแบรนด์ไทยพีแพชรแต่ดังระดับโลกที่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าเป็นผลงานการออกแบบของเพชรพิพัชราภรรยาคนสวยของพระเอกหนุ่มชอน จินดาโชติ ลุคนี้เจนี่มาในสไตล์ที่ทั้งเรียบแต่ก็ให้ความรู้สึกสวยแพงมากจนแฟนๆและเพื่อนในวงการแห่ไม่ขาดสายด้วยรูปร่างที่ยังแป๊ะทุกองศาบวกกับความมั่นใจที่ฉายออกมาชัดเจน เจนี่พิสูจน์ให้เห็นว่า แม่ก็คือแม่ ตัวจริง เจนี่แต่ละช็อตหุ่นไปทุกองศาผิว glow สวยและสายตาที่ทรงพลังชวนให้หยุดมองแบบละสายตาไม่ได้จริงๆ ไม่เพียงแต่โชว์ความสวยของตัวเองเท่านั้นแต่ยังเป็นการ support แบรนด์ไทยอย่างมีสไตล์ลุคนี้คือสิบเต็มสิบไม่หักจริงๆบอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องหยุดชมความสวยของเจนี่